ข้าไม่มีทางปล่อยให้มันทำให้มหาสมุทรด่างพร้อยอีกแล้วทักษะอาวุธลับสำนักถังดาวตกโหนดวงเดือน
ปีศาจร้ายเจ้าบ้าไปแล้ว
มันจะระเบิดตัวเอง
พลังงานแสนปีกำลังไหลทะลักออกมา สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนผืนทะเลนี้ล้วนจะตายไปด้วย อพยพไม่ทันแล้วทำยังไงดี
ข้าไม่มีทางปล่อยให้มันทำให้มหาสมุทรด่างพร้อยอีกแล้วทักษะอาวุธลับสำนักถังดาวตกโหนดวงเดือน อืม เออ ทำชั่วย่อมได้ชั่ว
ถังซาน เจ้าทำได้แล้วจริงๆ น้องพี่
ใต้หมู่ไป มาหงจิ้นเอ้าซือขาจูจูชิงนิ่งหลงหลง ผ่านการทดสอบที่สี่ของเทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับเสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบที่สี่ของเทพสมุทรรางวัลทบขึ้นอีก ถังซานคว้าชัยด้วยปัญญาลดการสูญเสียน้อยที่สุดผ่านการทดสอบที่สี่อย่างเกินคาด ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพสมุทรเพิ่มขึ้นสิบในร้อยรวมความสัมพันธ์ใกล้ชิดสามสิบห้าเต็มร้อย